ครับพี่น้องครับมื้อนี้หมอกลงหลายๆ เลี้ยวเห็น ก็ประมาณ ร้อยเมตรนี่นะครับเห็นระยะทาง ประมาณร้อยเมตรครับ เห็นรถสวนทางไปมาก็ ส่ำนั้นนะครับ เห็นไกลๆเห็นจ่อๆนะครับ เพราะฉะนั้น การขับรถขับลาก็ระมัดระวังครับเพราะว่า มันเห็นระยะ จำกัดครับ ขีดจำกัด นะครับ เลี้ยวไปไกลบ่เห็นแล้วภูเขาต้นป่าไม้มื้อนี้ครับบ่เห็น เพราะว่า หมอกลงจัดครับ เลี้ยวไปเห็นระยะทางแค่ประมาณร้อยเมตร ต้อง เปิดไฟหน้าครับ มื้อนี้อากาศเย็นครับ อยู่บ้าน ไปเบิ่งอุณหภูมิ วัดได้สิบห้าองศาครับมื้อนี้ครับ สิบห้าองศาอยู่ในเรือนนะครับ วัดอุณหภูมิได้สิบห้าองศา ก็รู้สึกว่าหนาวนั่นอยู่แต่ว่า มันเคยหนาวซุมื้อแล้ว ก็เลยชินครับ ชินกับการหนาว ปกติหั้น หนาวครั้งแรกนี่โอ้ย หนาวมื้อแรกนะครับก็ปรับร่างกายปรับตัวบ่ทันครับ ร่างกายปรับปรับตัวบ่ทันก็ บางคนก็เป็นหวัด เป็นไข้ นะครับรถสวนนะครับ เห็นรถสวนทางมาก็ระยะจ่อๆเห็นไกลๆนิดเดียวครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบ เก้าครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า โอ้ยี่สิบ ยี่สิบแปดครับมื้อนี้ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับบ้านพี่น้องเป็นจั่งซี้บ่มีหมอกหลายซี้บ่ นั่นนะครับมึงรถสวนทางมานะ เห็นเขาเปิดไฟเล็กๆเห็นระยะจ่อๆนะครับ มืดตึ๊บเลยครับ บัดนี้มองนี้นี่ห้าสิบเมตรครับประมาณห้าสิบเมตร เห็นนะครับเนี่ย เห็นบ่ อ่ารถเขาเข้ามา ครับ แปดนาฬิกา เจ็ดนาฬิกา อ่าเหลืออีก สิบนาทีครับได้แปดนาฬิกาครับ หมอกลงจัดครับ ขนาด อยู่บ้านนี้ น้ำตกชายคาเลยครับ น้ำหมอกก็ตกชายคาครับ เพราะฉะนั้นการขับรถขับลาการการไปการมาของ พ่อแม่พี่น้องก็ให้ระมัดระวังครับ ขณะหมอกลงจัดนี่นะครับ ก็ ให้ใช้ความ พินิจพิจารณาให้ดีครับเพราะฉะนั้นก็ มันดีไปเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เกิดความเสียหายให้กับ ตัวเองได้ครับแล้วก็ให้กับผู้อื่น ผู้ที่เป็นคู่กรณีครับ วันนี้ก็สิจางๆลงแล้วครับก็ ออกนอกเขตบ้านปากมาก มา ตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยแล้วก็มันก็หมอกก็สิจางๆลงครับ หมอกสิจางๆลงแล้ว ก็ เห็นแสงอาทิตย์น้อยหนึ่งครับ เข้ามาบ้านนาโคกก็ยังนั้นอยู่ครับยัง ยังมีหมอกอยู่ครับแต่ว่าเจือจางลงน้อยหนึ่ง เจือจางลงน้อยหนึ่ง เข้ามาบ้านนาโคกตำบลศรีสองรักครับ อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย แล้วก็ขออนุญาตถ่ายทำ เพียงแค่นี้ครับเพราะว่า ต่อไปนี้มันก็คงบ่ มีหมอกลายครับเพราะว่ามันเจือจางลงแล้วครับ อันนี้ ออกมาออกนอกเขต บ้านปางมากแล้วครับ